น้องช่องปกป้องน้อยกระบะซิ่งนะครับ วันนี้
วันนี้จะมาทำอะไร
จะมาตัดผมให้น้องครับ
ใช้อะไรตัด
ใช้แบตเตอรี่ครับ อันนี้รองเบอร์สามนะครับ แล้วก็เปิด
อุ้ยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก้มลง
ก้มลงอ่ะให้พี่ทำอ่าไถขึ้นไปเออแค่ถึงตรงนั้นพอ ไถใหม่ไถไล่ขึ้นไปสิลูก เอออย่างนั้นแหละ ไถขึ้นไป
ชามือ
เอาแล้วแล้ว
ถ้าเกิดน้องปัดให้พี่แล้วน้องน้องทำทรงฟรีไฟให้ละ
ไถขึ้นไป
จะแก่เลย
น้องผมผมงอกไว้มากครับ
ทำเบาๆ ตัดข้างด้วยดิ ด้านข้าง
อยู่นิ่งๆ
ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น น้ำหนักอยู่นิ่งๆนะ
ผมไม่อยากไปพี่แต่
โอ้ทรงผมที่ผมตัดให้น้องครับ
เอาหมุนโชว์หน่อย หมุนรอบๆ เอาเก๊กรอหน่อยดิ เก๊กรอหน่อย
หล่อไหมครับ ถ้าเกิดหล่ออ่ะ ใครหล่อกว่ากันอ่ะ พิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ น้องน้องผมกดหนึ่ง ผมกดสองนะครับ ใครหล่อกว่ากันนะครับสำหรับวันนี้
อะไรพี่คนกดคนละสอง
ครั้งครับเสร็จแล้วครับกับทรงผมน้องอ้วนนะครับ
น้องน้ำเหนือสิลูก
น้องน้ำเหนือนะครับ
อันไหนหมุนให้ดูหน่อยสิ เอาหมดช้าๆเอา
หล่อไหมครับ ถ้าเกิดทรงผมผม
ทำดีๆน้ำเหนือ
แม่ แม่ตัดให้ผม อันนี้ผมตัดให้น้อง ใครหล่อกว่ากัน คอมเมนต์ได้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ น้องน้ำเหนือกดหนึ่งนะครับ ผมกดสองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์
กดฝาก
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้น้องปกป้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปกป้องน้อยกระบะซิ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าเกิดใครมี
วันบ๊ายบาย
บ๊ายบายถ้าเกิด